พบกับพี่หนุ่มเท่ห์เมืองราช
สวัสดีครับ ร้องเพลงถวายครูพ่อแก่นะครับวันนี้ คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย ในยามที่คนอยู่ไกลไม่มีข่าวคราว แค่คิดหัวใจก็ถึง นั่งซึ้งมองฟ้าพื้นเก่า วาดภาพเธอบนเมฆขาว ในยามที่เราจากลา ปลายฝันที่เคยวาดไว้ ยิ่งไปยิ่งไกลเหลือเกิน ยามที่สองเราห่างเหินกลัวลืมสัญญา งานหนักอยากพักชั่วคราวหอบใจเงาเงามุ่งหน้า ลักลอบออกจากเมืองฟ้า กลับบ้านคืนไปหาเธอ เบอร์ที่พี่เคยโทรถามข่าว
อันไหนอะ
กดกี่คราวสัญญาณหัวใจยังจูนไม่
ไม่เห็นมีเลย
เจอ
สัญญาฟ้าดีคาราโอเกะอะ
เธอวางเครื่องเอาไว้ไกล หรือใครนั่งคุยกับเธอ อยู่ไกลใจหวั่นเสมอ กลัวเธอเพลอลืมคน ลา คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งยามท้อ ระหว่างที่ใจเฝ้ารอเสียงเธอส่งหา อยากฟังถ้อยคำหวานหวาน สื่อสารผ่านเบอร์เจ้ามา ให้คนที่กอดเขาลา ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง สวัสดีครับทุกๆคน FC ของหนุ่มอเล็กเดอะรีเทิร์นวันนี้มีโอกาสมาไหว้ครูนะครับที่บ้านศิลปินอเล็กเดอะรีเทิร์นคนระยองเอาได้ครับวันนี้ มาแอบไหว้ครูเงียบๆนะฮะให้เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 วิบวับวิบวับ ที่พึ่งคนไกลครับของพี่ไม้พี่ลมพรในเวอร์ชันหนุ่มเท่ห์เมืองราชสักสองผลงานเพลงเนาะ เบอร์ที่พี่เคยโทรถามข่าว กดกี่คราวสัญญาณหัวใจยังจูนไม่ เจอ เธอวางเครื่องเอาไว้ไกล หรือใครนั่งคุยกับเธอ อยู่ไกลใจหวั่นเสมอ กลัวเธอเพลอลืมคนลา คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งยามท้อ ระหว่างที่ใจเฝ้ารอเสียงเธอส่งหา อยากฟังถ้อยคำหวานหวาน สื่อสารผ่านเบอร์เจ้ามา ให้คนที่กอดเขาลา ได้ลุกขึ้นสู่อีกครั้ง การผ่านไปครับงานเพลงที่พึ่งคนไกล เวอร์ชัน เอาต่อครับของ ตึงนาง ตึงนางนางตังนิ่งเธอเงยเงยพูดจริงๆไม่หลอก ก็เพราะรักจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความใน แต่มันก็ไม่เคยกล้า จึงนั่งนั่งตั้งเงยเงยเงยที่รักจริงถึงยอ พี่ไม่ใช่มากอกบอกว่าสามตะกร้า ถึงเซอถึงเซอ ก็รักเธอ ตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ติงนังอะติงนังให้ติงนังละทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนางนางตังเนียเธอเงยเงยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รู้ไว้เท่าไรแต่หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะขอติงนาง เช่เฮ้ รักจริงๆให้ติงนางอะติงนางให้ติงนางทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนางนางตังเนียเธอเงยเงยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะ มาขอ ถึงไม่รู้ไว้เท่าไรแต่หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะขอติงนาง ติงนางให้ตังเองครับ
อ่ะ ฮะ ห่างกัน1 เมตร
วัดกันอย่างวัดแล้วนะ
วัดแล้ววัดแล้ว
อันนี้เมตร50
เดี๋ยว
ครับ
อีกสักเพลงหนึ่งเพลงสัญญาฟ้าดิน
อ่ะ โอ้
อ่า
วันนี้เป็นเพลงของตัวเองด้วยโอ้วันนี้เอาเพลงของตัวเองถวายครู
เอ้ยวันนี้ร้องเพลงใช่ใช่
ถวายพ่อแก่ให้หนึ่งเพลง มาแล้วครับ สัญญาฟ้าดิน ได้มาพบเจ้า เนื้ออุ่นเป็นบุญแท้หนอ งามหลายกันดอ มีแล้ว ไปนอผู้บ่าว อายคนบ้านไกล หัวใจ นั้นยังว่างเปล่า อยากคุยน้ำเจ้า ถามไทยสิได้บ่ ลา อย่ามาตาหวาน หยิบยืนน้ำตาให้หมด หน้าซื่อใจโคตร ลงลงแล้วจมน้ำตา คนจรแรมทางวางใจ บ่ได้ดอกนา ร้อยเล่ห์มารยา น้องกลัวเสียท่าเสียใจ เฮ้ เว้าให้เป็นแฟน แฟนอายยังไม่มี สิให้เสืออยู่ที่ปากดีกี่คนแล้วอาย แม่พุ่มดอกบัว บอกกลัวให้เจ้าเสียใจ เว้าจริงน้ออาย ให้ตายต่อหน้าฟ้าดิน สีห้องหัวใจ ฝากให้เจ้าดูแล ฝากแน่เด้อดวงแดง อย่าให้หักแท้โบยบิน อายอาปาก บ่ทำให้น้ำตาริน ลำบากแต่คราวทำกินแต่อยากผักใสน้ำใจก็ เว้า เป็นแฟน แฟนอายยังไม่มี สิให้เสียอยู่ที่ปากดีกี่คนแล้วอาย แม่พุ่มดอกบัว บอกกลัวให้เจ้าเสียใจ เว้าจริงบ่อาย ให้ตายต่อหน้าฟ้าดิน สีห้องหัวใจ ฝากให้เจ้าดูแล ฝากในเด้อดวงแด ง อย่าให้ฮักแท้โบยบิน ถ้าอายลำบาก บ่ทำให้น้ำตาริน ลำบากกะต้องทำกินถ้าอยากพักใส หาใจก็ พอ เอ้ สัญญาฟ้าดินขอบคุณกับเวทีเล็กๆวันนี้เวทีพ่อแก่ครับ ร้องเพลงถวายพ่อแก่
ขอบคุณพี่เท
ขอบคุณคุณอเล็กด้วย
ขอบคุณพี่เทที่
ครับ
หันหน้ากล้องนะไม่เป็นไรหันหน้าออก ขอบคุณพี่เทนะที่มาร่วมไหว้ครูวันนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมพี่เทก็ทำงานร่วมกันอยู่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็หลายๆคนจะเป็นแฟน FC ผม
ครับ
ก็ไปขอเพลงพี่เทในรายการวิวได้ FC พี่เทก็มาขอเพลงผมในรายการวิวได้นะฮะเพราะตอนนี้เราสองคนทำงานร่วมกันอยู่ครับ
ครับผม
ครับผม
สถานีไหนบอกด้วย
ครับ
ฮะ
ฮะ
สถานีไหนบอกเขาด้วย
อะไรนะ
สถานีไหนบอกเขาด้วย
อ๋อ
ทุกสถานีที่มีรายการไลฟ์สด
อ่า
ที่ผมแชร์ขอเพลงผมได้ขอเพลงพีเทได้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
FC พีเทหรือ FC ผมต่างช่วยขอเพลงได้นะฮะทุกๆรายการวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนจงรับแต่สิ่งดีๆจากพ่อแก
ใช่ครับ
ขอให้พรพ่อแกจง
บอก
ไปสู่ FC ทุกๆคน
ครับ
ขอให้ FC ทุกๆคนจงร่ำจงรวยจงพ้นโศกพ้นทุกข์
อืม ผลภัย
ขอให้โควิด -19 ไป
โรคภัยไข้เจ็บ
ไกล
ให้หายไปเลย
เราจะได้ ออกงานกันสักที
ใช่
มีเพลงโควิดอยู่เพลงนึงแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้ออกนะ
ฮะ แล้ว อ้าวเหรอแม่ไม่นึกว่าจะมีโควิดมาฝาก่
ชื อเพลง เซสตังค์5,000บนหลังตู้เย็น
แม่กำลังฮอตเลยนี่กำลังฮิตด้วย
ผมแต่งแล้วพอดีว่าเห็นเพลงของพี่นุจรีเขาออกผมก็เลยไปทำ
อ่า ออกมาเล่นกันเยอะเลยตอนนี้ TikTok
ใช่ คือมันคลายกันมันคลายกัน
เดี๋ยวเราแต่งใหม่
เดี๋ยว sample ให้ฟัง
ไม่ได้เงินหาการที่เราเสียใจ
ครับผมซึ่งเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
อย่าพูดอย่างนี้แน่ว่า
เซสตังค์5,000บนหลังตู้เย็น
รออยู่
เดี๋ยวผมจะลองสดๆให้ฟัง
อ้าวเป็น sample
ใจเศษสตังค์5,000บนหลังตู้เย็น
โอ้ว่า
ให้มีคุณค่า ไว้ซื้อข้าวไข่ มาม่าและปลากระป๋อง
โอ้ของเคยกินทั้งนั้นเลย
ตกงานเป็นเดือนช่วยเตือนความจำ
อืม
โควิด -19 ทำเราตกงาน
ว้าแย่จัง
พ่อค้าแม่ค้า
ที่ไหน
ต้องหยุดสนิท
โอ้ที่อันตราย
ทุกคนจึงสุดเพราะไม่มีตังค์
แน่นอน
โควิด-19 ทำเราย่ำแย่
อืม
ไม่แปรเปลี่ยนผัน ใส่แมสทุกวันเหมือนคนไม่รู้จัก
แทบจะทุกเวลาเลย
จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี
เอาก็เดือนพอ
แต่อีกกี่ปีถึงจะได้ถอดกัน
ไม่ต้องเอาเป็นปีแล้วก่อน เออ
โควิด-19 เมื่อไรจะไป
อืม
จะอยู่ทำไมเราไม่ต้องการ เศรษฐกิจก็สุด
อืม
เพราะไม่มีตังค์
ใช่
โควิด-19 เจ้าจงออกไป
ออกไป โควิดออกไป
ครับผมวันนี้ก็
โควิดออกไป
ขออำลาแค่นี้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดของพวกเรานะ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณครับครับ
ไร้สาระกันบ้างไม่ไร้สาระกันบ้างนะก็
อันนี้ไลฟ์สดแต่ไม่ได้สาระเท่าไหร่หรอก
นะไลฟ์สด ไม่ไร้สาระอะไร
ไลฟ์สดแต่ได้สาระเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลไงเป็นวันมงคล
ไลฟ์สดแต่มันไม่ได้สาระ ครับผม เราก็ร้องเพลงถวายครูกันสนุกสนานนะไม่ต้องซีเรียสนะถ้าหมดโควิดมาในบนเวทีเรามันคนนี้
ครับ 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 อืม
ทีมงานเราสนุกกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีครบชิดความมันบนเวทีลูกป่าของพวกเราบนเวทีมีแน่นอนครับผม
ครับ อ่า มีแน่นอน
หลังโควิดหากันได้นะคอนเสิร์ตคนระยองก็ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
แล้วเจอกัน สวัสดีครับ